练习册。明天星期一。生词，生词。星期，星期。星期一，星期一。星期二，星期二。星期三，星期三。星期四，星期四。星期五，星期五。星期六，星期六。星期天，星期天。后天，后天。前天，前天。数学，数学。美术，美术。上午，上午。体育，体育。句子，句子。
今天星期几？今天星期几？明天星期几？明天星期几？后天星期几？后天星期几？
今天星期三。今天星期三。昨天星期二。昨天星期二。前天星期一。前天星期一。星期三有中文课。星期三有中文课。星期四有数学课。星期四有数学课。星期五有美术课。星期五有美术课。
课文，课文。
星期天上午。星期天上午。妈妈问小明。妈妈问小明。明天你有体育课吗？明天你有体育课吗？小明说。小明说，明天是星期一。明天是星期一。我们班有中文课和美术课。我们班有中文课和美术课。没有体育课。
没有体育课。后天星期二。后天星期二。有体育课。有体育课。
ฮัลโหล大家好นะคะ วันนี้ภารกิจของพวกเรานะคะ ก็คือทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 10 ค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ打开练习册第10页นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 10 นะคะ รอไว้เลยเราซื้อจะมาอธิบายก่อนนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 10 นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อใหญ่ด้วยกันนะคะ ก็คือ第一题นะคะ听一听想一想下面哪个是对的นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ฟังและคิดนะคะ และคิดว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้อง โดยเราซื้อจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ第二题นะคะ看汉字写拼音看汉字写拼音ก็คือดูอักษรจีนเขียนพินอินนะคะ第三题读句子根据拼音写汉字นะคะ ก็คืออ่านประโยค แล้วก็ดูพินอินนะคะ เขียนอักษรจีนเดี๋ยวเรามาทำทีละข้อนะคะ โดยเราทำข้อหนึ่งใหญ่ก่อนนะคะ第一题เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบข้อที่ 1 อันนี้เลย ให้หนูเลือกว่าจะเป็นตอบ A B C นะคะ ให้วงกลมหรือกากบาทก็ได้ โดยเราซื้อจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนเลือกว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ第一题ข้อที่ 1 นะคะ今天星期三今天星期三คำถามถามว่านะคะ昨天星期几อีกรอบนะคะคำถามถามว่า昨天星期几ถ้าได้คำตอบแล้วหนูกาเลยว่าจะเป็น A B หรือ C นะคะ หนูกาคำตอบได้เลย第二题ข้อที่ 2 นะคะ第二题第二题นะคะ เราซื้ออ่านนะ明天星期六明天星期六คำถามถามว่า后天星期几后天星期几ต่อมา第三题นะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3แล้วเนอะข้อที่ 3แล้วค่ะ ข้อที่ 3 แล้วนะคะ前天我们有体育课今天没有前天我们有体育课，今天没有。คำถามถามว่า他们哪天有体育课哪แปลว่าไหนนะคะ哪天แปลว่าวันไหนนะคะ他们哪天有体育课第四题นะคะ ข้อที่4แล้วนะคะ星期三有中文课，数学课，没有体育课。星期三有中文课，数学课，没有体育课。คำถามถามว่า星期三没有什么课。星期三没有什么课。เลือกได้ยังคะทั้งหมดจะเสร็จแล้วนะคะ4ข้อ 4ข้อนี้จะเสร็จแล้วนะคะการฟัง4ข้อจะเสร็จแล้วเนอะ เราซื้อจะไป ข้อที่2ใหญ่กัน ข้อที่2ใหญ่นะคะ ขั้นพินอินเสียฮั่นจื่อก็คือดูอักษรจีนเขียนปินอินตอนนี้ให้นักเรียนนะคะเขียนด้วยตนเองก่อนโดยดูหนังสือหน้าที่5และหน้าที่7นะคะให้ทำด้วยตนเองก่อนนะคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะตุ้ยมา ถูกไหมคะ ก่อนอื่นอ่านตามเราซื้อก่อนเนอะ星期几星期几เรามาดูนะคะถูกหรือไม่ ต่อมา第二个นะคะตัวที่สองนะคะตัวนี้后天后天ต่อมา美术美术ตัวสุดท้ายนะคะ体育体育เดี๋ยวเราซื้อมาสะกดให้ฟังทีละตัวนะคะ ตัวแรกนะคะซีอิงซิงชีอีชีจีอีจี星期几ตัวที่สองนะคะ h o 后เธออีอันเทียน后天ต่อมานะคะมเอ๋ยเหมยชื่ออู่ชู่เหมยชู่最后一个นะคะตัวสุดท้ายเธออี体育体育ถ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูข้อที่3ใหญ่กันนะคะ ข้อที่3ใหญ่นะคะเขาให้ทำอะไรเอ่ย读句子根据拼音写汉字ก็คือให้นักเรียนอ่านประโยคนะคะแล้วก็ดูพินอินในวงเล็บนะคะแล้วก็ให้เขียนอักษรจีน ก็คือเขียนตัวหนังสือจีนนะคะให้นักเรียนทำด้วยตนเองก่อนโดยดูหนังสือจาก หน้าที่5และหน้าที่7เหมือนเดิมเลย เรามาดูเฉลยกันนะคะตรวจสอบว่าถูกหรือไม่แต่ก่อนอื่นมาอ่านตามหนังสือก่อนนะคะ前天是星期六前天是星期六แปลว่าอะไรคะ มะรืนนี้ ผิดแล้ว เมื่อวานซืน คือ วันเสาร์ต่อมาที่เออถีนะคะ上午有体育课上午有体育课ก็คืออะไรคะ ตอนเช้า มีวิชาพละศึกษา ต่อมาที่สันถีนะคะ我喜欢学数学我喜欢学数学แปลว่าอะไรคะ我ฉัน喜欢ชอบฉันชอบเรียน คณิตศาสตร์นักเรียนตรวจสอบคำตอบให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาถึงตรงนี้นักเรียนทุกคนนะคะจะทำหน้าที่10เสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมพร้อมส่งสามารถถ่ายรูป แล้วก็ส่งลงไปในไลน์ได้เลยนะ